จัดภัตตาหารถวายพระมา30 ปีเป็นส่วนหนึ่งของงานวัดพระธรรมกาย งานครัวจะมีทุกวันเพราะว่าพระต้องฉันทุกวันอุบาสกอุบาสิกาต้องทานข้าวทุกวันพวกเราจะไปเที่ยวหรือไปไหนกันหมดเลยก็ไปไม่ได้ครัวเราปิดไม่ได้เวลาฝนตกเราก็ต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ใส่เสื้อกันฝนมาจะหนักแค่ไหนเราก็ต้องมาทำงานหนาวมากเราก็ต้องตื่นมาแล้วก็ต้องใส่เสื้อหลายๆตัวถ้าเป็นช่วงธุดงค์ครัวต้องตื่น4 ทุ่มเพื่อทำอาหารแล้วก็ต้องลำเลียงไปข้างนอกก็จนถึงเที่ยงวันของวันช่วงปกติครัวจะเข้า 2:00 ทุกวันเลิกเที่ยงแต่ว่าเราก็นึกถึงบุญนึกถึงหลวงพ่อเราก็อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้เวลาเราทำเหนื่อยๆเวลาเราเห็นพระฉันอาหารมันก็ปลื้มแล้วมันก็หายเหนื่อยความเหนื่อยที่เรามีมามันก็ไม่มีแล้ว เราอยู่วัดเราไม่ได้ว่าเพื่อได้เงินอย่างเดียวแต่ว่าคุณยายหลวงพ่อสอนตลอดให้เรารักบุญทุกคนอยู่ด้วยความรักวัดรักหลวงพ่อแล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของทุกๆงานบุญที่หลวงพ่อได้ทำเราอยากเป็นน็อตตัวเล็กๆที่ช่วยสานงานพระศาสนาเผยแผ่พระศาสนาเราทำแล้วเรามีความสุขพระที่หอฉันทุกวันนี้ก็ประมาณ500รูปถ้า2มื้อก็ 1,000 รูปถ้าเดือนหนึ่งก็ 30,000 ปีหนึ่งก็ 360,000 แล้วนี้30 ปีเยอะมากก็เป็นบุญมหาศาลแล้วบุญก็ส่งผลให้ชีวิตในครอบครัวดีขึ้นเราเห็นบุญเราก็ตั้งใจทำให้มันสุดๆทุ่มทั้งแรงกายแรงใจสติปัญญาที่มีอยู่เพื่องานพระศาสนา มันมีก้อนอยู่ที่ใต้รักแร้พอไปตรวจละเอียดเขาก็เลยบอกว่าเป็นมะเร็งต้องผ่าตัดหมอถามเหมือนกันว่ามีญาติพี่น้องเป็นมะเร็งไหมบอกไม่มีตอนแรกบอกว่าขั้น1พอผ่าเอาชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วก็บอกว่า2ไป3ตอนแรกบอกว่าต้องให้คีโม4เข็มพอผ่าเสร็จไปตรวจแล้วหมอบอกว่าต้องให้8เข็มนะแล้วก็ต้องไปฉายแสงด้วยเราก็ตกใจมากปล่อยวางไม่ได้ให้คีโมเข็มที่2ค่าเลือดเริ่มตกเพราะว่าเราจะสู้กับคีโมไม่ได้แพ้ด้วยแล้วอ้วกผมก็ร่วงปากลิ้นคอระบบขับถ่ายมันไม่ดีหมดเลยตอนนั้นได้ส่งเคสหลวงพ่อบอกว่าให้เรานึกถึงบุญแล้วบุญที่พี่นีทำมาจะรักษาพี่นี หลวงพ่อถึงบอกให้เราพยายามนึกถึงบุญทุกวันด้วยบุญที่เราทำมาฝันเห็นบุญเราทำถวายภัตตาหารพอตื่นมาเราก็นึกออกพอนั่งสมาธิมันก็จะนึกบุญย้อนหลังได้ว่าเราเคยทำแบบทุ่มเทมายังไงร่างกายมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วโบราณบุญส่งผลเราก็เจอหมอดียาดีให้คีโมจนครบคุณหมอก็บอกว่าไม่มีเชื้อมะเร็งแล้วโรคมะเร็งเขากลัวความสุขเราต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วมะเร็งก็จะสงบลงได้
มันน่ามหัศจรรย์อานุภาพแห่งบุญเนี่ยให้เชื่อมั่นเอาไว้เถิดนะจ๊ะคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตตาหิอัตตโนนาโถเมื่อโรคร้ายเกิดจากบาปอกุศลธรรมสิ่งที่จะแก้คือบุญเท่านั้นนะจ๊ะบุญเท่านั้นกุศลธรรมแล้วก็มันสั่งสมบุญไปเรื่อยๆเจ็บได้ก็เจ็บไปป่วยได้ป่วยไปบุญแล้วก็สร้างไปสร้างกันไปเรื่อยๆให้ทียิบจนกระทั่งบาปไม่ได้ช่องเห็นไหมจ๊ะละสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นแม้ว่า จะห้ามความตายไม่ได้แต่ก็หนักเป็นเบาเบาเมื่อไหร่ก็จะหายหรือถ้าตายก็ไปดีเพราะได้ช่วยตัวของตัวเองมีที่พึ่งที่ระลึกภายในนี่นะจ๊ะเป็นน้ำพึงทำเอาไว้เถิด
ที่หลวงพ่อท่านบอกว่าไม่รู้เราจะตายวันไหนเราก็ช่วยงานพระศาสนาอะไรที่เราทำได้เราก็ทำอย่างเต็มที่ทำอย่างสุดกำลังทุ่มเทให้งานพระศาสนาเพิ่มขึ้น เคยนั่งธรรมะกับหลวงพ่ออบรมธรรมทายาทหญิงรุ่นที่15จะมีธรรมทายาทหญิงประมาณ500ชุดนั้นเป็นชุดที่หลวงพ่อคัดน้องให้ไปนั่งสมาธิที่ดอยสุเทพ16คน3วันพี่เป็นหนึ่งในนั้นตอนนั้นหลวงพ่อก็จะมาสอนแล้วก็นำนั่งรุ่นนั้นจะเป็นรุ่นที่หลวงพ่อลงสอนธรรมะมาลงนำนั่งสมาธิแล้วมีความสุขมากอยากนั่งธรรมะเยอะๆหลวงพ่อก็แต่งเพลงให้รุ่นนั้น2เพลงกล้าตะวันกับฝันตามพ่อหลวงพ่อก็บอกว่าให้จำช่วงชีวิตช่วงนี้ไว้เหมือนให้เรามีช่วงชีวิตที่ดี เราเกิดมาโชคดีที่มาเจอหลวงพ่อเจอวัดพระธรรมกายมาเจอคำสอนที่ดีสอนให้เรารู้บุญรู้บาปแล้วเวลาเราเจอวิกฤตของชีวิตหนักๆบุญที่เราทำอย่างทุ่มเทก็มาช่วยเราทันเวลาแล้วก็ทำให้เรารอดพ้นวิกฤตนั้นมาได้ต่อจากนี้ไปเราก็จะตั้งใจรับบุญอย่างเต็มที่เอาบุญให้ตัวเองเยอะๆสุดท้ายก็อยากกราบขอบพระคุณหลวงพ่อขอบคุณวัดพระธรรมกายขอบคุณหมู่คณะที่หล่อหลอมให้มีสุนีในวันนี้กราบขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะ